ก็นะสไตล์บ๊อบเขาครับ เหมือนเดิม นะ
ต้องปีเลยนะ
เขามันบางที อันนี้ถอดได้แล้วทุกอย่างทุกอย่าง
โอ้โหวันนี้ได้ผลเว้ย
สวัสดีครับคลิปนี้เราก็มาอยู่กันที่เดิมนะครับดักปูดำนะ ก็เหมือนเดิมนะครับแต่วันนี้เราจะใช้เป็นเหยื่อปลาเป็นปลากล้วยเขียวนะครับมันจะเข้ากับไก่นะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะระหว่างปลากับไก่นะจาก EP ที่แล้วเราใช้โครงไก่แต่ EP นี้เราจะใช้ปลานะ ใส่เหยื่อก็เหมือนเดิมนะก็เหมือนใส่ไก่ก็ใส่เหมือนไก่นะแต่วันนี้เราใช้เป็นปลานะครับ อันนี้ก็กับบรรยากาศนะ perfect มากอะโอเคเดี๋ยวเราไป หาที่วาง บ่อนี้ไว้สองอันนะ ปลาวิ่งเยอะนะ ปลาต่างทีบ่อนี้ ฮะ จริงไง จริงไง โอเคไปครับเดี๋ยวเราก็ไปกันต่อนะ กี่ย่องมา12นะ วันนี้เราก็ใช้42อันนะเดี๋ยวมาดูกันเราได้สักเท่าไหร่นะครับ วันนี้เราก็จะวาง สี่ลูกนะ น้ำปลาไม่ได้น้ำปลาเปียกไง โอ้โห โอ้โห เสียเชิงเสียเชิง รองเท้าหลุดนะ ก็บอกตั้งแต่เทปแรกนะฮะว่าอย่าพารองเท้ามานะ ก็ยังไม่ได้ซื้อนะเหมือนเดิม อุปสรรคในการดักปูนะ ไม่เข้าอีก โอเค นะ ก็อย่าใส่รองเท้าแบบนี้มานะครับมันไม่เข้ากับบรรยากาศนะ นกอยู่นี่ก็ได้ ก็นะสไตล์บ๊อบเขาครับเหมือนเดิม บรรยากาศยามเย็นนะบ่าย6 โมงเย็นนะตอนนี้ โอเคครับประมาณ42ไซส์นะครั้งก่อนก็ไม่ได้นับแต่ครั้งนี้เรานับอยู่ โอเคครับตอนนี้เราก็ดักเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาดูกันว่า วันนี้ กับ EP ที่แล้วจะได้ขนาดไหนนะ EP ที่แล้วเราทำไว้ดีนะจากโครงไก่แต่วันนี้เราจะใช้เหยื่อปลานะเป็นปลาที่คาวมากกว่านะ มากกว่าครั้งที่แล้วกู้เวลาเดิมครับตี 5นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูไซส์ที่ตี 5นะค่อยเจอกันใหม่อีกทีตอนตี 5หัวรุ่งนะครับนี่นะมีก็เดินทอดแหนะหาเหยื่อ ตกเบ็ดพรุ่งนี้นะ นี่นะ
เนี่ย
โอ้โห ลอยแล้ว
ต้องตีเลยนะ
โอ้โหมันสองปีนะ
ถอดวังวังไปปลากุ้งไปวังไง
มันสวยๆนี่กันเลยครับนะ
ที่ผมไปตกได้ตัวใหญ่แบบว่า
โคตรเข้ามาโคตรมา
เออนั่นไปตัวนั้น
โคตรเลย
ไปตึกน้ำนะ
เบาเบาเบา
ต้อง พักแหนะเมื่อกี้นะมีทอดแหนะไว้ตกเป็ดพรุ่งนี้นะ ไซส์สวยงาม
นี่ว่าไหนนี่ครับ เขียว
เก็บไป
เขียว
เก็บไป
เอานะ
โอ้โหโบใส่กี่ไป นี่ ไซส์สวยงาม ตี 5:30นะใกล้ๆจะ6 โมงเช้าแล้วนะครับเดี๋ยวเรามากู้ปูกันนะมาเก็บใส่ที่เราดักไว้นะครับน้ำเริ่มจะขึ้นแล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับอันแรกเป็นไงนะ มาดูใส่อันแรกแล้วนะครับ โอเคนะครับตัวแรกเราก็มาแล้วนะครับ ตัวไม่ใหญ่นะตัวเล็กนะครับนี่นะ อันนี้ก็บ๊อบไปเก็บมาอีกฝั่งนะก็มีตัวอยู่นะครับ แต่มาไม่ตัวไม่ใหญ่นะตัวเล็ก2ตัว แล้วก็มีตัวใช้ได้อยู่ตัวนึงนะนี่นะครับ ถือไซส์สวยเลยนะ โอ้โหบุนี้ ว้าวเลยนะ3ตัว ตรงนี้3ตัวเลยนะครับ นี่เดี๋ยวเราจะตัวเล็กปล่อยก่อนนะตัวเล็ก2 2 3ตัว โน้ ครับ หายไปใช้ชิดวัยรุ่นก่อนนะยังไม่ได้ใช้ชิดวัยรุ่นเลยนะ วิ่งน้ำพุดปัดปัดนะ มัน เฮ้ย1ตัว สวยๆเลยนะครับ วันนี้ท้องฟ้าสว่างเลยนะครับ โอ้ได้ ฮะ <laughs> ไซส์กระจุมกระจิ๋ม
ปลาเลยปลาเลยปลา
อ๋อ ปลาบูทอง โอ้ตัวนี้ ปลาบูข้าวปูปะ
มีเยอะมีเยอะ
อ๋อ
ไปแล้ว
ปลาบูนะ ก็ได้อยู่3ตัวแต่ โอ้ตัวเยอะตัวเยอะตัวเอ้า ขาดเลย
ไม่รู้ดิ ไปแล้ว
อ่องบู
เอาต่างปะเลย มันจังหวะแบบนี้ไงมันวิ่งเข้านี่พอดี
อ๋อโชคดีโชคดี โอเคฮะ ตัวใหญ่ไป1ตัวครับ <laughs> นี่2ตัว ใส่ปล่อยไป
เอามีมาตั้งแต่เดียว
วันนี้เราจะเน้น วันนี้ตัวเล็กจะไม่เอานะครับ โอ้โหวันนี้ได้ผลเว้ย3ตัวใหญ่2นะเล็ก1นะครับ นะ หืม <laughs> นี่มัน2ตัวตัวไม่ใช่ตัวสีดำด้วยนี่นะ
อืม กูหลง
ฮะตัวเล็กๆเราจะปล่อยนะครับ กลับไปสู่ธรรมชาติ ปิ้งปังสู้แล้วมาสู้ โอเคครับนี่ตอนนี้เราก็เก็บใส่ปูหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูปูกันที่บ้านนะว่าจะได้ มากน้อยเท่าไหร่นะครับตอนนี้เราก็มาถึงบ้านแล้วนะครับ ในบ๊อบกำลังผูปูอยู่นะเหมือนเดิม
มันแบบหมายข้อพายไว้แล้วหมายข้อเท้า
เอ้ยเลย
ไม่มีตัวใหญ่เลยนะตามตัวโลไม่ได้เลย
ไปก่อนทัน
มีแต่ยังไง แต่เย่ไม่ตามตัวรู้ไม่น่าจะมีแหละ สงสัยผม นี่นะครับผลงานวันนี้นะฮะก็ ฝากเพื่อนๆทุกคนครับกด subscribe กดไลค์ด้วยนะฮะก็ได้ปูพอสมควรนะ